มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศคณะสงฆ์ภาคสิบธรรมยุตห้ามภิกษุสวดปาติโมกข์ภาษาไทย ทำพระธรรมวินัยวิปริต พระราชบัณฑิต เจ้าคณะภาคสิบธรรมยุตได้ลงนามออกประกาศเจ้าคณะภาคสิบธรรมยุตเรื่อง พระพุทธบัญญัติให้พระภิกษุเรียนปาติโมกข์และเรื่องห้ามภิกษุสวดปาติโมกข์ด้วยสำเนียงคำแปลเป็นภาษาไทย ระบุว่าภิกษุทั้งหลายก็ในประเด็นเรื่องนี้ ณ อาวาสแห่งหนึ่งถึงวันอุโบสถ ภิกษุโง่เขลาไม่ฉลาด อยู่รวมกันหลายรูป พวกเธอไม่รู้อุโบสถ หรือวิธีทำอุโบสถ ไม่รู้ปาติโมกข์ หรือวิธีสวดปาติโมกข์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้น ควรส่งภิกษุรูปหนึ่งไปอาวาสใกล้เคียงพอที่จะกลับมาทันวันนั้น ด้วยสั่งว่าอาวุโส ท่านจงไปเรียนปาติโมกข์โดยย่อ หรือโดยพิสดารให้ได้แล้วจึงกลับมา หากได้ภิกษุเช่นนั้นแล้ว นั่นเป็นการดี หากไม่ได้ภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดทุกรูป พึงพากันไปอาวาส ซึ่งเป็นที่มีภิกษุรู้อุโบสถหรือวิธีทำอุโบสถ รู้ปาติโมกข์หรือวิธีสวดปาติโมกข์ หากไม่พากันไปต้องอาบัติทุกกฎ อาศัยเหตุสี่ประการอันเป็นสังฆมติของคณะสงฆ์เถรวาทกล่าวก็คือ หนึ่ง ในการสังคายนาของคณะสงฆ์เถรวาทเริ่มต้นตั้งแต่ปฐมสังคายนาเป็นการสังคายนาบันทึกพระธรรมวินัยไว้ด้วยภาษาที่เรียกว่าบาลี หาได้บันทึกไว้ด้วยภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆแต่อย่างใดไม่ สอง ยติจตุถกรรมวาจาในการอุปสมบทบุคคลให้เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ด้วยภาษาที่เรียกว่าบาลี หากได้ทรงบัญญัติไว้ด้วยภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆแต่อย่างใดไม่ สาม สังฆกรรมอื่นๆเช่นการกฐิน มีพระพุทธานุญาตไว้ด้วยภาษาที่เรียกว่าบาลี หาได้ทรงอนุญาตไว้ด้วยภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆแต่อย่างใดไม่ สี่ พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสิกขาบททั้งหลายไว้ด้วยภาษาที่เรียกว่าบาลี และทรงอนุญาตการสวดสิกขาบททั้งหลายที่ทรงบัญญัติไว้แล้วนั้นๆ ให้เป็นการสวดปาติโมกข์ด้วยทรงประสงค์ให้เป็นอุโบสถสังฆกรรม จึงประกาศห้ามคณะสงฆ์ในเขตปกครองภาคสิบธรรมยุตมิให้ทำสังฆกรรมสวดปาติโมกข์ด้วยเสียงคำแปลเป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆ นอกไปจากภาษาบาลี พุทธบัญญัติท่านที่ฝ่าฝืนไม่เชื่อว่าเป็นผู้ทำสังฆกรรม ทั้งยังไม่ชื่อว่าเป็นผู้วิปริตจากพระธรรมวินัย แต่เป็นผู้ที่ชื่อว่ากำลังทำพระธรรมวินัยให้เห็นวิปริตผิดไปจากมติเถรวาทประกาศณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ